ความรู้เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของความสำเร็จ คนที่มีความรู้มากใช่ว่าจะการันตีว่าจะประสบผลสำเร็จเสมอไป มีหลายอย่างที่สำคัญไม่แพ้ความรู้ในตำรา เช่น ประสบการณ์ ทัศนคติ ทักษะ ม้าเจ๊กเป็นตัวอย่างของคนที่ยึดทฤษฎีแต่ขาดประสบการณ์ ยึดวิชาการแต่ขาดทักษะในการปฏิบัติจริง ข้อเสนอทางวิชาการหลายอย่างของเขาประสบความสำเร็จ แต่เมื่อลงมือทำด้วยตนเองครั้งแรกกลับล้มไม่เป็นท่า จนจกก๊กต้องเสียทัพ อาจารย์ขงเบ้งต้องเสียใจเสียหน้า แม้กระทั่งตัวเขาเองก็ต้องเสียชีวิต ม้าเจ๊กเป็นขุนนางจกก๊ก เข้าร่วมกับเล่าปี่ตั้งแต่เมื่อครั้งเล่าปี่อาศัยอยู่ที่เมืองเกงจิ๋ว พี่น้องตระกูลม้าห้าคนได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์แห่งเกงจิ๋ว นอกจากม้าเจ๊กแล้ว ม้าเลี้ยงพี่ชายก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน ม้าเลี้ยงสนิทสนมกับขงเบ้งมาก พลอยให้น้องชายกลายเป็นศิษย์รักคนหนึ่งของขงเบ้งด้วย ม้าเจ๊กเป็นคนมีความรู้ดี มักจะมีข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อขงเบ้งเสมอ แต่ม้าเจ๊กนั้นมักจะเป็นคนที่พูดสวยหรูเกินจริง วางแผนได้อย่างเลอเลิศ แต่ไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมมากนัก สำหรับขงเบ้งแล้ว เขานิยมชมชื่นศิษย์รักคนนี้อย่างยิ่ง แต่สำหรับเล่าปี่แล้วเขาประเมินค่าม้าเจ๊กว่าเป็นนักวิชาการที่ดีแต่พูด ไม่สามารถรับผิดชอบงานใหญ่ได้ ก่อนเล่าปี่ตายยังได้เตือนประเด็นนี้แก่ขงเบ้งเป็นพิเศษ ม้าเจ๊กมักจะติดสอยห้อยตามขงเบ้งออกทัพ ในฐานะเสนาธิการออกความคิดเห็น ข้อเสนอของม้าเจ๊กนั้นเรียกได้ว่า เป็นกลยุทธ์ในเชิงการเมืองมากกว่าการรบ เช่นการเสนอแก่ขงเบ้งในคราวปราบชนกลุ่มน้อยภาคใต้ว่าการโหมกำลังบุกตีนั้นแม้ยึดเมืองได้แต่ก็ไม่อาจปกครองไว้ได้นาน ควรจะใช้นโยบาย โจมตีใจเป็นหลักโจมตีเมืองเป็นรอง ขงเบ้งตบเข่าฉาดเห็นด้วยตามข้อเสนอนี้อย่างแรง จึงเป็นเหตุให้ทัพจกก๊กเพียรพยายามปราบปรามด้วยการจับและปล่อยเบ้งเฮกผู้นำเผ่าม่านถึงเจ็ดครั้ง จนเบ้งเฮกและเครือข่ายพันธมิตรชาวเผ่ายอมซีโรราบต่อจกก๊กด้วยความจริงใจ หรือคราวขงเบ้งนำทัพออกบุกวุยก๊กครั้งที่หนึ่ง กำลังเคลื่อนทัพมาด้วยความเริงร่า แต่พอทราบข่าวว่าพระเจ้าโจยอยแห่งวุยก๊กส่งซูมาอี้แม่ทัพเจ้าปัญญามารับศึก ขงเบ้งถึงกับผุบยิ้มเมื่อรู้ว่าต้องเจอต่อเข้าให้แล้ว มาเจ๊กเสนอให้ใช้แผนยุแยกความสัมพันธ์ ให้พระเจ้าโจยอยเกิดความระแวงในตัวสุมาอี้ โดยการส่งคนไปกระพือข่าวในนครหลวงของวีก๊ก ว่าสุมาอี้ที่มาประจำการอยู่ชายแดนมีอำนาจเต็มในการบังคับบัญชา กองทัพนั้นกำลังคิดการกบฏราชสำนักวุยก๊กซึ่งไม่ค่อยไว้ใจสุมาอี้อยู่แล้ว ก็จะปลดสุมาอี้ออกจากแนวรบ จกก๊กก็จะกระทำการได้ง่ายขึ้นซึ่งแผนก็สำเร็จเป็นไปตามที่มาเจ๊กเสนอ แต่ความวิบัติมาเยือนจกก๊กก็ในคราวบุกวุยก๊กครั้งแรกนี้เองในสมรภูมิเกเต็ง มาเจ๊กรับอาสาเป็นแม่ทัพ ไปรบกับสุมาอี้ซึ่งถูกเรียกตัวกลับมารับงาน เพราะไม่มีใครต้านทานแสนยานุภาพของขงเบ้งได้ แม้ว่ามาเจ๊กจะมีไอเดียดีๆมานำเสนออยู่บ่อย แต่การลงมือทำจริงนั้นมีความแตกต่างกับการคิดอยู่มากในการทำงานจริงนั้นมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่ซับซ้อนและควบคุมไม่ได้มากกว่าที่คิด ขงเบ้งเองแม้ชื่นชมในศิษย์รักแต่ในใจก็รู้ดีว่าการส่งมาเจ๊กไปรักษาเกเต็งนั้น เกินกำลังที่นักวิชาการอย่างมาเจ๊กจะรับได้ มาเจ๊กกำลังต้องการที่จะสร้างผลงาน เขารบเร้าให้ขงเบ้ง ตั้งเขาเป็นแม่ทัพในโปรเจกต์นี้ถึงขนาดเอาชีวิตตนเองและครอบครัวทำทัณฑ์บนไว้หากไม่สามารถชนะวุยก๊กได้ขอไปประหารทั้งครอบครัว ขงเบ้งเองแม้ในใจจะหวาดหวั่นแต่เห็นว่ามาเจ๊กมีความต้องการแรงกล้าจึงลองให้โอกาสดู โดยมอบหมายให้อองเป๋งแม่ทัพที่มีการศึกษาน้อยแต่เปี่ยมประสบการณ์ มาเป็นรองแม่ทัพไปด้วยเพื่อจะได้ตักเตือนให้สติกัน ขงเบ้งบัญชาการมาเจ๊กกับอองเป๋งแล้ว ก็ยังกังวลว่าอาจจะไม่พอสู้มือสุมาอี้ ซ้ำยังมีเตียวครับทหารเสือแห่งวุยก๊กร่วมทัพมากับสุมาอี้ด้วยยิ่งน่ากังวล จึงมอบหมายโกเซียงไปซุ่มทัพใกล้ๆเกเต๋งเป็นแผน บี และให้อุเอียนยกไปเตรียมช่วยเหลืออีกทีเป็นแผน ซี เห็นได้ชัดว่าแม้ขงเบ้งจะใช้มาเจ๊กแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาสักทีเดียว เมื่อมาถึงตำบลเกเต๋งมาเจ๊กสั่งให้ขึ้นไปตั้งค่ายบนเขาทันทีอองเป๋งค้านหัวชนฝา ว่าการตั้งค่ายบนเขานั้นอันตรายเสี่ยงต่อการถูกตัดทางลำเลียงน้ำหากข้าศึกล้อมเอาไว้ก็รอวันตายเท่านั้นเอง มาเจ๊กกลับอ้างพิชัยสงคราม ว่าการตั้งทัพในที่สูงบุกลงมาตีข้าศึกได้เสมือนผ่าไม้ไผ่ ที่ต้องให้ทหารอยู่ในสถานการณ์เป็นตายเพราะตำราบอกไว้ว่าอยู่ในที่ตายจึงรอด เมื่อทหารเราเดือดร้อนขัดสนก็จะสู้ตายเพื่อเอาชีวิตรอดเอาชนะข้าศึกได้โดยง่ายอองเป๋งได้ฟังแล้วได้แต่ส่ายหัว คิดในใจว่าไม่ยอมตายพร้อมไอ้หนุ่มนี้แน่ จึงขอแบ่งกำลังห้าพันแยกไปตั้งค่ายไกลออกไปร้อยเส้น มาเจ๊กยิ้มเยาะบอกว่าถ้าครั้งนี้ชนะศึกอองเป๋งอย่าได้มาขอรับความดีความชอบร่วมด้วย เมื่อทัพวุยก๊ก ยกมาก็เป็นจริงอย่างที่องเป๋งเตือนสุมาอี้ยกทหารเข้าล้อมเอาไว้ และให้ทหารไปปิดทางลำเลียงน้ำให้เตียวคับยกไปสกัดองเป๋งไม่ให้เข้ามาช่วยได้ แล้วเข้าถล่มมาเจ๊ก จนเละเป็นโจ๊ก อย่างดีที่องเป๋ง อุยเอียนโกเซียงเข้าช่วย จนมาเจ๊กรอดตายบุดหวิด เมื่อเสียเกติ๋งอันเป็นชัยภูมิสำคัญซ้ำยังเสียไพร่พลไปมากมาย เมืองต่างๆใกล้เคียงที่สู้ยึดมาได้ด้วยความยากลำบาก ก็ถูกซูมาอี้ยึดคืนไปอย่างรวดเร็ว ขงเบ้งต้องยอมสละเมืองถอนทัพ วางกลเมืองว่างหลอกซูมาอี้จนเอาตัวรอดได้บุดหวิด เมื่อทุกคนกลับมาประชุมทัพอีกครั้ง ขงเบ้งสอบสวนทั้งองเป๋งและมาเจ๊ก ได้ความว่าสาเหตุความวอดวายในครั้งนี้ เป็นเพราะมาเจ๊กอวดรู้ไม่ฟังองเป๋งทั้งที่เตือนแล้วงานนี้ขงเบ้งได้แต่ก้มหน้าหลั่งน้ำตาประหารมาเจ๊กตามทันบนที่ทำไว้ พร้อมทั้งขอลดยศตนเองลงสามขั้นใช้คนผิดกว่าจะนึกขึ้นได้ที่พระเจ้าเล่าปี่เคยเตือนไว้ก็สายเกิน ความจริงมาเจ๊กเป็นคนมีความสามารถสูงแต่เป็นด้านการวางแผนออกอุบายไม่ใช่การคุมทัพออกศึกความผิดของมาเจ๊กคือการที่เขาคิดว่าเขาเก่งในทุกเรื่องทั้งที่จริงแล้วเขาเก่งแค่บางเรื่อง การอวดเก่งในเรื่องที่ตัวเองไม่ถนัด ทั้งยังไม่ยอมรับฟังลูกทีมที่มีความถนัดมากกว่า เป็นจุดตายของมาเจ๊ก ที่นำเขาไปสู่ความตายอย่างแท้จริง ผู้นำที่มีโปรไฟล์ดีมีการศึกษาสูงหลายคนมักมองข้ามลูกน้องที่ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญมองเอาว่าความเห็นที่เขาเสนอมานั้นไม่ทันสมัยไม่ตรงกับตำราตัดสินใจเอาตามที่ตัวเองคิดว่าดี จนบางครั้งสร้างความสูญเสียให้กับองค์กรอย่างใหญ่หลวง การทำศึกในกระดาษไม่เหมือนกับในสนามจริง ความรู้ที่ไม่สามารถปรับใช้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่มีความรู้ ทฤษฎีที่ไม่ผ่านการปฏิบัติไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดจึงไม่อาจมีประโยชน์ได้เท่าประสบการณ์ที่ใช้ได้จริงๆ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.